ก่อนวางสายท่านก็ย้ำว่า2เลขนี้ ที่อยู่ห้องกับบ้านจะให้โชคเรา แล้วก็โอเคครับ พอมาวันที่24หวยฮานอย วันที่24ได้ออกบ้านเลขที่เราตรงๆเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับแม่หมอนะครับ หรือ หมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะครับ เราได้มีโอกาสเห็นเพจเนาะเพจของแม่หมอ เลื่อนผ่านฟีด เราเห็นอยู่มาประมาณ 2-3 วันน่ะ โดยส่วนตัวแล้วตัวผมเนี่ยจะมีอาจารย์ ที่เรานับถืออยู่ ซึ่งเราก็จะได้เคยดูกับอาจารย์ส่วนตัวเรากันนะ อันนี้คือเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ส่วนตัวเราเนี่ย เราก็จะได้ดูกับอาจารย์ท่านเนี้ยอยู่ประจำตลอดเวลาของเรา แต่พักหลังมาเราอยู่ต่างจังหวัด เราก็ไม่ค่อยได้ไปเจออาจารย์เราเท่าไหร่ และชีวิตช่วงนี้เราก็แบบเหมือนแบบติดติดขัดขัดเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจโควิดนู่นนี่นั่น ในส่วนตัวของเรา ก็ได้เห็นเพจแม่หมอ ก็นั่งตัดสินใจ เข้ามาดูหน้าเพจอ่ะน่าสนใจดีผู้ติดตามเยอะไหนลองเข้าทักไปดูซิอะไรเงี้ย เราก็ไปดูก็ได้มีโอกาสคุยกับแม่หมอ แต่ที่มันเซอร์ไพรส์คือแม่หมอไม่ได้ขอวันเดือนปีเกิดเรา เพียงแค่ได้โทรคุยกันกับแม่หมอครับ แล้วก็ได้โทรคุย เราก็ได้ถามดูว่าผมเนี่ย จะต้องทำอะไรหรือว่าที่ทำอยู่มันโอเคไหมแต่ที่ทำอยู่เรามันไม่ค่อยดี แม่หมอก็ทักว่าเราเป็นอย่างนี้มา2 ปีแล้วเนาะ ซึ่งมันก็ใช่กับชีวิตเราใช่เราแย่มา2 ปีแล้วแม้กระทั่งอาจารย์ส่วนตัวเราก็ดูว่าเราต้องแย่อีกเท่าไหร่แย่มาเท่าไหร่ซึ่งเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วแม่หมอก็ได้ทักตรงกับอาจารย์ของเราเลย ว่าเราต้องสู้ให้พ้นตามอายุของเราไปก่อน ซึ่งนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับอันนั้นก็จะรอดูอีกทีนึงว่าหลังจากนั้นอ่ะ จะเป็นตามที่แม่หมอได้ทักไหมว่าเราต้องพ้นในช่วงอายุเท่านี้ของเรา อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของอดีตเนาะแต่จากที่เราได้ถามในเรื่องต่างๆในส่วนตัวของเรา ซึ่งมันตรงกับชีวิตเราจริงๆแล้วก็ตรงกับอาจารย์ของเรา กับคำพูดอาจารย์ของเราเลยว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ที่มันบังเอิญเราไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะเราเชื่อในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วมันไม่คิดว่าเป็นบังเอิญหรืองมงาย แม่หมอก็ได้ถามแล้วว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่ เราก็เลยบอกว่า153 153ก็รวมเป็นได้9แล้ว เราก็เลยบอกว่าแต่ผมไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านของผมเฉยๆเป็นลูกอยู่แต่ที่ผมอยู่คือเป็นห้องก็เลข838 838แม่หมอก็เลยว่า88ก็16 3ก็3ก็เป็น9ก็รวมเป็น19ทุกอย่างตกได้9ห้องที่เราอยู่บ้านที่เราอยู่ซึ่งโอเคเลขดี ซึ่งเราก็เชื่อแล้วเราเป็นคนที่ชอบแบบว่า เรื่องหวยแต่อาจจะไม่เล่นนะครับเราอาจจะเป็นแบบให้แนวทางเรามีกลุ่มหวยอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอก็ทักว่างั้น เนี่ย เลข2เลขเนี้ย เลขที่เกี่ยวกับตัวเราแล้วก็2เลขเนี้ย จะคอยให้โชคเรานะ เราก็โอเคเราก็ไม่ได้คุยอะไรมากเพราะเราก็ไม่พูดไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไหร่ บวกกับเราไม่ได้คุ้นเคยกับแม่หมอมากเราก็เลยไม่รู้จะถามอะไรมาก ซึ่งแม่หมอได้แนะนำเรามันก็โอเคมันก็ตรงอยู่พอแล้ว แล้วแม่หมอก็ถามว่าได้ไปขออะไรปู่กับย่าไว้ไหม เราเลยว่าใช่ผมเคยไปวัด ที่อุดรนะครับ ก็เลยได้เคยไปขอไว้ว่าขอให้ชีวิตนั้นดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแม่หมอก็ทักมาก็ใช่เราได้ไปจริงๆเราก็เลยว่าโอเคครับงั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะให้มันพ้นช่วงชีวิตอายุของผมไปถือว่าได้มาปรึกษาก็สบายใจขึ้น ก่อนวางสายท่านก็ย้ำว่า2เลขนี้ ที่อยู่ห้องกับบ้านจะให้โชคเราแล้วก็โอเคครับ พอมาวันที่24ตอนเรามีโอกาสได้คุยเมื่อวันที่23มกรานะครับพอตกวันที่24หวยฮานอย วันที่24ได้ออกบ้านเลขที่เราตรงๆเลย แล้วก็เลขห้องเราตรงๆเลยครับลองไปดูผลฮานอยดูนะครับวันที่24มกรา ฮานอยปกติและฮานอย VIP ออกบ้านเลขที่เราเลย เราก็เลยทักไปบอกแม่ใช่ที่แม่ทักมันจริงๆครับมันบังเอิญเกินไป ที่หวยฮานอย100วันพันปี ไม่ได้ออกเลขนี้เท่าไหร่ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ไม่ค่อยเห็นพันเท่าไหร่ซึ่งมันบังเอิญไปไหมที่ผมได้ดูดวงแค่เมื่อวันก่อนพอมาอีกวันนึง หวยฮานอยออกตรงกับเราเลย อันนี้ก็ฝากติดตาม หรือท่านใดเชื่อหรือไม่เชื่อก็ลองดูครับวิจารณญาณแต่ละคนไม่เหมือนกัน คลิปวิดีโอนี้ก็อนุญาตให้แม่หมอได้ ทางเพจออกสู่สาธารณะได้นะครับโดยไม่ได้ มีข้อห้ามใดๆยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ